ก็ จุด จุดนู้นก็ห่างจากจุดที่เราท่วมนี่ก็ประมาณ ห้าร้อยเมตรนะครับ ซึ่งปกติจะท่วมปีถัดๆที่ผ่านมาก็ท่วมประมาณ ห้าหกสิบ เซนแต่ปีนี้ เดินเดินน้ำเดินขึ้นมาถึงห้าร้อยเมตร ท่วมก็มิดประมาณเกือบ เกือบเมตรยี่สิบได้นะเมตรยี่สิบถึงเมตรห้าสิบนะครับรถก็ติด ไม่ไม่สามารถเดินเดินเข้าออกไป ในตัวเมืองได้จนรอ รอน้ำลดเพื่อเพื่อน้ำ ไหลออกจากอำเภอเวียงสาได้น้ำในเมืองถึงจะลงลงได้
แล้วแล้วพอรู้ไหมว่า คาดคาดการณ์ได้ไหมว่าประมาณสักกี่วัน มีแนวโน้มว่าน่าจะดีขึ้น
คือ คืนนี้ด้านด้านทิศ แล้วอำเภอปัวก็แห้งแล้ว น้ำช่วงบ่ายเนี้ยจะเดินทางมาถึงเมืองแล้วคาดว่าประมาณสักเช้ามืดวันพรุ่งนี้นะครับอาจจะจะลดลงแล้วน้ำทางเวียงสาก็จะเบาแล้วทางเมืองก็จะเบาแต่เวียงสาก็ยังเอ่อค่อยๆชะลอตัวลดลง แต่แต่นี้มันสเกลใหญ่ มันมันแผ่น้ำมันแผ่ไปทั่ว ทั่วทิศหมดแล้วฉะนั้นน้ำมันก็จะเอ่ออันนี้ตอนตอนนี้แม่น้ำน่านก็จะต้องรับน้ำเอ่อกลับไปส่งไปหาเขื่อนสิริกิติ์ ที่ลงเขื่อนปากนายก่อนแล้วก็ไปลงเขื่อนสิริกิติ์ที่